วันเสาร์ วันเสาร์เหงาได้ไงครับผม คือเก่าครับผม คือเก่า เดิมๆ เดิมๆ สไตล์สารคามน้ำบ่ต้องคือเก่าหั่นล่ะ ต้องหยังมากมาย พุ้นต้มน่องงัวพี่น้อง ต้มน่องงัว
กุ้งฝอย
เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง เดี๋ยวสิหาว่าตั๋วนี่ ต้มน่องงัวเด้นี่พี่น้อง เห็นบ่ เนี่ย ไอกำลังขึ้นทวนๆ อยู่ ของหากินหายากครับผม อยากก็หากิน ต้องอะไรเยอะ อย่าคิดเยอะ อย่าคิดเยอะ บรรยากาศภายในหมู่บ้าน พุ้น โซนทางหน้า ทางหน้าก็เป็นตลาดครับผม สตรีทมาร์เก็ต เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง แต่ตลาดเงียบๆ ช่วงนี้ครับผม บรรยากาศในหมู่บ้าน เนี่ย ท้ายหมู่บ้าน โซนข้างหน้า เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งโซนข้างหน้าครับ โซนข้างหน้า ยามเย็น
จับดีๆ นะมึง ขนาดยายยังจับ
เนี่ย บรรยากาศยามเย็น เนี่ย ฝั่งนี้ก็จะไปพู้น ทะลุเทียนทะเล ทะลุพระราม 2 ได้ครับผม แต่ว่าฝั่งนู้นก็จะออกปากซอยไปประชาอุทิศ 9 บรรยากาศตอนแลงนี่คือคึกคักแน่จักหน่อย นี่ก็คือตลาดหน้าหมู่บ้าน แต่ก่อนนี่ ตอนเปิดตลาดใหม่ๆ นี่ นักร้องจากวงดนตรีมาเต็ม พักหลังๆ นี่ก็เงียบๆ โอเคครับ ให้ชมบรรยากาศ บรรยากาศยามเย็น แล้วก็เข้าบ้านเราครับผม นี่บ้านผม พิกัดหาง่ายเด้เนี่ย บ้านผมนี่ โอเคครับผม บ๊ายบาย